แต่ถ้าที่แปลงเมืองเขาบอกเปิดป้าข้างหลัง บ่ฮู้กับ อารุ่มมารวยบ่ฮู้กับเพื่ออภัย บ่ฮู้กับเพื่อเกียรติซึ่งกันและกันถอยหลังลงไป แต่เวลาในการพัฒนาบ้านสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ย เขาจะต้องเดินหน้านะครับ เขามาลากใครไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะอวดกับมูประยุทธ์นะครับ การแปลงการสร้างการใช้ที่ดินทุกระบบในเขตของตำบลแม่กะสา
Smart สง่างาม เพราะเป็นผู้นำตำบลแม่ปะอู้นายกมันแต่งตัวอีแต่ว่าเพราะเราเท้าแล้วหกสิบกับแปดเดือนเขาต้อง smart สง่างามเพราะอยู่บริษัทของ เอ็น จี โอ มาก่อน ฉะนั้นนายกมีแนวคิดบอกว่า จะฮื้อทาง ว่าไข่ว่าเขาแนวจังเตอะไข่ว่าเขาเสื้อจ้างเขาคะแนนตัวเขา ไอ้ตัวต้องไปปูน ตำแหน่งน้อยไปอยู่ปุ่น แม่เสมอ จากแม่เสมอไม่ได้ น้องอยู่นี่ห้าปีถึงสี่ไอ้ มาช่วยแม่ปะ แกเป็นคนชอบม่วนนะครับเวลาแกร้อง นะครับเพราะว่ามันมาใจ เอาแน่นอนแหละฉะนั้นถึงเวลาพี่น้องในความคิดว่าในความคิด
โอ้ลูกเขาเลย อ่าเร็วเร็วเร็ว
วันนี้แม่ป่าหมู่สองเราได้เปิดเวทีประชาวิจารณ์รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะเราจะเปลี่ยนแปลงการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองแม่ปะนะครับ วันนี้มีชาวบ้านมาประมาณสามร้อยกว่าคน นะครับมีนักเรียนมีผู้สูงอายุ และมีผู้ประกอบการหลายๆภาคส่วน ได้เข้ามาร่วมรับฟังความการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่สำนักปลัดจากผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ โดยภาพรวมแล้วชาวบ้านได้รับฟังการชี้แจงและ รับฟังข้อชี้แจงต่างๆเกี่ยวกับกฎหมายและพระราชบัญญัติการเป็นเทศบาลเมือง ความพึงพอใจของชาวบ้านที่ได้รับฟังการชี้แจงนั้นนะครับชาวบ้านของเรานั้นแสดงออกถึงความเห็นด้วยและ ที่สำคัญที่สุดเมืองแม่ปะเราเป็นเมืองกำลังขยายเขตมีการค้าขายติดกับชายแดน มีการเปลี่ยนแปลงในการเรื่องของเศรษฐกิจพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคต่างๆฉะนั้นชาวบ้านที่มารับฟังในวันนี้มีความเห็นที่จะให้ยกฐานะการเป็นเทศบาลเมืองเป็นอย่างยิ่งและวันนี้ในมติที่ประชุมมีการเห็นชอบให้ยกมือชาวบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นชอบด้วย